สวัสดีก่อนอ่ะสวัสดีค่ะ ยิ้มหวานๆหน่อยสิล่ะ วันนี้หนูเป็นเอาหมวย <laughs> หมวยเด๋อเลย วันนี้เป็นเกมอะไรคะ เกมไทยของกินใช่ไหม เป็นน้ำ เป็นนม เป็นนมเปรี้ยว นมจืดโรงเรียน ให้น้องพิมพ์เลือกหนึ่งเบอร์ น้องพิมพ์จะเอาเบอร์ไหนคะ น้องพิมพ์จะเลือกเบอร์ไหน เอาเบอร์สามใช่ไหมคะ
นี่วันนี้
อ๋อ เบอร์นี้ใช่ไหม น้องพิมพ์หลับตาก่อน รู้ไหมจะได้อะไร หลับตาก่อน เดี๋ยวแม่จะเป็นคนหยิบให้ อ้าว เต้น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  แล้วเบอร์นี้ก็ได้ หมายเลขสามเย้ได้นมเปรี้ยว อ่ะ ต่อไปพ่อภัย พ่อภัยเลือกซิจะได้เบอร์ พ่อภัยเลือกเบอร์ไหน ให้เลือกไม่ได้ให้จับ
โอ้
<laughs> เอาเบอร์ไหนคะ เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งเต้นเต้นเต้นได้นม
เกมเกม
ไม่เอา
<laughs> แล้วก็เอาหลอดดูดเลยค่ะ